สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิพามาเฮ็ด แหนมเห็ดจ้ะพี่น้อง คนมักเห็ดเนาะ แหนมเห็ดแหนมเห็ดแหนมเห็ดดำ เห็ด ภาษาสวีเดนเอิ้นว่า เห็ดทักกันเตรนกับ เห็ดเหลือง เห็ดทองคำข่อยแหละค่ะพี่น้อง สิมาเฮ็ดแหนมไว้กินจ้ะพี่น้อง คนมักเห็ด อันนี้เนื้อ เนื้อบดจ้ะเนื้อบด เนื้อบดประมาณเจ็ดร้อยกรัมจ้า เนื้อบด เนื้อหมูกับเนื้อ กับเนื้องัวผสมกัน เจ็ดร้อยกรัม ส่วนผสม มีลูกโดดน้ำเด้อจ้ะเด้อลูกโดด เพชรโสตายได้นี่ <laughs> ปลูกเอง ปลูกเองจ้ะ มีข้าวข้าวสวยบ่มีข้าวเหนียวบ่ได้นึ่ง มีเกลือ ผงนัวผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย กับมี อันนี้ กระเทียมพี่น้อง ซ่อนเต็มเต็มเนี่ยนะคะพี่น้องนี่ ใส่หลายๆมันจะหอม กระเทียม นี่จ้ะพี่น้อง สอง อันนี้ต้มแล้วเด้อค่ะเด้อสิใส่เห็ดใส่ แหนม อืม เทลงไปจ้า ประมาณถ้วยใหญ่ๆฟุ้นๆแหละ ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง ข้าวสวยจ้ะข้าวสวยใส่พอประมาณ ใส่หลายแห้งมันก็มีแต่แต่ข้าวใส่พอซ้ำ พอมันสม ใส่จักหน่อยซ้ำ ซ้อน ซ้อนหนึ่งนี่แหละ ใส่เกลือ นี่ซ้อน ใส่เกลือพอประมาณซิมซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็คนเข้ากัน ใส่เกลือหลายมันก็เค็ม มันก็เฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้องเฮ็ดส้มน่ะ อันนี้ผงนัวลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพราะลินลิน เพราะมันมีรสชาติก็ซิมเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่หลายเด้ ก็นวดมันเข้าไป นี่ค่ะพี่น้อง ส้มเห็ดเด้อส้มเห็ดคนรักเห็ดอืมคนมักเห็ดมาเข้าป่าหาเก็บเห็ดก็เห็ด ดัดแปลงกินพี่น้อง มาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆพี่น้อง ชัว นวดมันเข้าไป นวดให้มันเข้ากัน เนี่ยเขาเอิ้นว่าสมเห็ด สวีเดนเขาเอิ้นว่าเห็ดทักคันตะเรนกับเห็ดมันปูนั่นแหละเห็ด คันตะเรนผสมกันต้มสุกก่อนสูตรข่อยเด้อพี่น้องเด้อ นวดไปเรื่อยๆอืมให้มันสมข้ามือโหลดไปยัง ส่วนผสมมันก็บ่มีหยังหลายดอกก็ให้ ให้ได้เอ กระเทียม มันสิบ่ได้บูด เกลือก็บ่เท่าใด ใส่เกลือหลายมันก็แข็งโต มันบ่เป็นง่าย ก็ใส่พอใส่พอสมควร มีลูกโดดด้วยลูกโดดลูกโดดโอ้ยเผ็ดค่ะ ลูกเดียวเนี่ย สวงเลย ปลูกเองจ้า นวดไปเรื่อยๆอันนี้มือใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดกินสะดอก ชีวิตในต่างแดนเอาอิหยังมากมายเนาะเฮ็ดกินเฮ็ดเองกินเอง เดี๋ยวแล้วแล้วเฮาก็สิมาเบิ่งค่ะตอนเฮา ว่าสิได้จักห่อเนาะพี่น้องเนาะ พอนวดแล้วหน้าตาก็สิเป็นจังซี่ค่ะพี่น้อง นี่ เป็นก้อน คั่นให้มันได้ เหนียว มาใส่ถุง แพ็คใส่ถุง สองสามมื้อกินได้แล้วค่ะที่เบิ่งเราอยากออกเปรี้ยวน้อยหนึ่งล่ะเปรี้ยวข้ามือก็ยังว่าก็ยังว่า คนรักเผ็ด เฮ็ดเองกินเอง รีดถุงอย่าให้ลมมันเข้า ม้วนม้วนม้วน ยางรัดไว้ ซั่ว แหนมเห็ดดำใส่เนื้อหมู เนื้อหมูกับเนื้อปนกัน อืมเสีย จะกินบ่ลูกโดดกับมีดด้วยจ้ะพี่น้อง สูตรไผสูตรมัน อืม ซิมเบิ่งอะแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ต้องซิมบ่ซิมก็บ่ฮู้ รสชาติพอดี นะ เฮ็ดง่ายๆจ้า ก็บ่ได้ยากอิหยัง บ่แต่บ่ขี้คร้านเนาะ มาเฮ็ดส้มเด้อส้มเห็ดจ้าส้มเห็ดกับเมียฝรั่ง in Sweden นวดจนมันเหนียวจ้ะพี่น้องเป็นก้อนคอรออยู่เลย คนรักเห็ดคนรักเห็ด เสร็จแล้วจ้าห่อแหนม แหนมเห็ดจ้ะ เห็ดดำกับเห็ด ทองคำผสมกันแล้วก็เนื้อบด กับหมูบดผสมกันจ้ะพี่น้อง สิออกมาหน้าตาเป็นจังซี่เอาไว้จักสองสามมื้อมันสมก็ได้กินเอามาทอดจ้ะพี่น้อง เต้เด้ เสร็จแล้วจ้าเฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้อง <laughs> สูตรเมียฝรั่งเด้อ สำนีแล้วจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ เฮโด
Bye bye.